จะรู้ได้อย่างไรนะ จะเช็คได้อย่างไรว่าเรามี good metabolic health นะฮะทางบ้านมาเช็คไปด้วยกันเนี่ยที่หมอเล่าให้ฟังแล้วว่า good metabolic health ไม่ใช่มีแค่ผลเลือดที่ดีนะต้องดีทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็ marker ที่ตรวจออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางด้านการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเรามีการวัดแค่ 5 ตัวก็คือเป็น 5 criteria ของการวินิจฉัย metabolic syndrome ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว BMI นะครับ ดูความดัน ดูน้ำตาล ดูไตรกลีเซอไรด์ดู HDL นะแต่คราวนี้ถามว่าเพียงพอหรือไม่ Is that enough to assess your metabolic health นะครับ พอไหมหรือเปล่าครับทุกคนนะต้องมีภาษาอังกฤษแทรกมาหน่อยนะ ทางบ้านจะได้ไม่หลับนะครับ เพียงพอหรือเปล่า enough หรือเปล่าที่จะประเมิน assess metabolic health ของเรานะครับ ก็มาดูกันต่อนะฮะคำตอบก็คือไม่แน่นอนครับ เพราะว่าอะไรหมอจะเล่าให้ฟังมาดูรูปนี้กันครับ เราพบว่าคนที่มีภาวะโรคอ้วนนะครับ หรือว่า obesity นั้นประมาณ 10-20% ไปตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยเขามีอะไรเอ่ย มีความดันปกติ มีน้ำตาลปกติ มีไขมันปกติ ค่าอักเสบไม่ขึ้น ไปตรวจเรื่องของ cardiopulmonary fitness เฮ้ยปกตินะครับ แล้วก็ดูค่าอื่นไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ กลุ่มนี้นะครับหลายๆคนคงเคยทราบมาว่าเรา classify หรือเราเรียกนะครับผู้ที่มี มวลน้ำหนักไขมันหรือน้ำหนักตัวที่มาก แต่ว่าผลเลือดปกติว่าเป็น metabolically healthy obesity หรือว่า MHO นะครับคำถามต่อมาก็คือว่าเฮ้ย MHO เนี่ย สรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นภาวะที่แบบสุขภาพดีหรือเปล่านะครับอ้วนอย่างเดียว แต่ว่าผลเลือดดีไม่ได้มีค่าอะไรเลยเนี่ยเราต้องทำอะไรหรือเปล่านะครับหรือพูดง่ายๆว่าเราอาจจะเป็นคุณหมีที่แข็งแรงอย่างเงี้ยครับเราถามว่าเราแข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่นะครับเพราะว่ามีการศึกษาค่อนข้างเยอะครับซึ่งลงในวารสารไม่ว่าจะเป็นใน Endocrine Review ปี 2020 นะครับหรือใน Diabetologia นะครับในปี 2021 โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน การศึกษาใน UK Biobank นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน study ที่ใหญ่มากของประเทศอังกฤษนะครับมีกลุ่มที่อยู่ในการศึกษาเนี่ยเกือบ 400,000 คนนะครับเขาพบว่ากลุ่มที่เข้าเกณฑ์ MHO Metabolically Healthy Obesity นั้นเมื่อติดตามไปในระยะเวลา 3-5 ปีนะครับจะเกิดอะไรเอ่ยจะเกิดความเสี่ยงนะครับหรือเกิดโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นเบาหวานประเภทที่2นะครับการที่มีไขมันสะสมที่ตับนะครับมีกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับแล้วก็กลุ่มโรคอื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับตามมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะครับ ตรวจสุขภาพ recheck ตัวเราเองแล้วว่าเฮ้ยเรามีน้ำหนักตัวที่เกินนะไม่ว่าจะเป็น BMI ที่เกินอ้วนลงพุงนะครับหรือว่าเข้าเกณฑ์เรื่องของ overweight obesity นะครับเราก็ต้องจัดการนะครับดูแลสุขภาพของเราทำเรื่องของ weight management นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักนะครับที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับในรูปนี้ทุกคนจะเห็นว่าเมื่อเราเทียบ MHO นะครับซึ่งใน study ของ UK Biobank เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 9% นะครับเทียบกับกลุ่มที่ไม่อ้วนแล้วระบบเผาผลาญดีนะครับประมาณ 55% นะจะเห็นว่า กลุ่มที่เป็น MHO นั้นมีความเสี่ยงการเกิดเบาหวานมากถึง 4.3 เท่าค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็มีความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับมีโรคหัวใจวาย heart failure นะครับแล้วก็โรคปอดเรื้อรังเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ โอเคทางบ้านก็ตอบปัจจัยเข้ามาแล้วเห็นไหมครับทางบ้านหมอขอดูหน่อยนะ คุณ จุจูนะครับบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญถูกต้องครับที่มีผลกับเรื่องของ metabolic health ของเรานะครับ คุณเฟืองชนกใช่ไหมครับบอกว่าข้อมูลดีมากเลยขอบคุณนะครับวันนี้หมอเอาเขาเรียกว่าเอาหัวข้อที่เป็น hot issue นะครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังก็อยู่ด้วยกันไปจนจบนะครับเราเข้าสู่ไฮไลท์ที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่างที่ตัวเองชอบยกตัวอย่างให้คนไข้ดูมากๆเลยนะครับหรือหลายคนที่เข้ามาหาหมอที่คลินิกก็คือรูปนี้ครับ ก่อนที่เราจะเป็นเบาหวาน เช่นเคยได้ทุกคนคงเคยได้ยินประโยคนี้นะก่อนที่พี่จะเป็นเบาหวานน้องรู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นอะไรมาก่อนก่อนที่พี่จะอายุ40พี่เคยอายุ39มาก่อนใช่ไหมฮะแต่เปลี่ยนกันนะครับก่อนที่พี่จะเป็นเบาหวานประเภทที่2นั้นน้องรู้หรือเปล่าพี่เป็นอะไรมาก่อนพี่เป็นดื้ออินซูลินนั่นเองครับพี่มี insulin resistance เกิดขึ้นนะครับซึ่งนำมาก่อนเบาหวานประมาณ 4-7 ปีนะครับ ทุกคนจะเห็นรูปนี้นะครับซึ่งเป็นรูปที่มาจากดร.บิชแมนนะครับก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดนะครับ ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเผาผลาญแล้วก็เรื่องของ insulin resistance นะครับแล้วก็มีลงในวารสาร Medscape นะครับในปี 2004 จะเห็นว่าเวลาที่เราจะวินิจฉัยเบาหวานเนี่ยเราต้องรอให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับ fasting blood sugar เนี่ยเกิน 126 ขึ้นไปหรือว่า hemoglobin A1C 6.5 ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นเบาหวานอินซูลินเราแอบพุ่งสูงมาก่อนนะครับนำหน้าสูงมากๆเลยแล้วก็ once ที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เราพบว่า beta cell ของตับอ่อนมักจะเสื่อมลงแล้วไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 50% เลยนะครับ